สวัสดีครับพี่น้อง เฒ่าชิ่งพาเลาะ สวัสดีตอนแลงๆ เนาะพี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตาม เห็ดพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ด เห็ดขาว
ไปไปชิมพอเห็ด
พอได้กินพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นเก็บมา เม้ย มีแต่ดอกงามๆ เลยมื้อนี้ เพิ่นกำลังล้าง เห็ดหลายอย่างพี่น้อง เห็ดขมก็มี เห็ดถ่าน เห็ดขาว
เห็ดนกแก้ว
เห็ดนกแก้วว่าซั่นพี่น้อง <laughs> บ่ฮู้ดอก แต่ว่าเพิ่นว่าเห็ดนกแก้ว
ผัดแซ่บ
โอ้ย ลูกสาวหล่ากำลังวาดรูปพี่น้อง สวยขนาดเลย
เห็ดกอแข้งก็มี
เว้าดู บอกเพิ่นเบิ่งหน่อย วาดสวยๆ เว้าเก่งๆ คือเก่า ตัวเว้าเป็นบ่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ไม่รู้ว่าลูก
หลังจากไปขายไอศกรีมซอยก่อนแล้วก็มาวาดรูป
สมุนนอนข้างพี่น้อง <laughs> บอดี้การ์ดลูกสาวหล่าเฒ่าชิ่ง มื้อนี้ก็สิกินเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง ดูตา โอ้ หมกหน่อไม้ว่าซั่นเพิ่นว่า
เห็ดหมกเห็ดไปยัง
หมกหน่อไม้กับหมกเห็ด
ไทยของหวานหมกแกงไข่ทั้งเห็ด
เห็ดงามๆ พอได้กินพี่น้อง พอได้กิน ยามนี่ บ่อึดดอกแนวอยากแนวกิน พอได้อยากได้กินอยู่ เห็ดก็หลาย กำลังออกหลายเดี๋ยวนี้ เฮาก็บ่มีเวลาไปหาพี่น้อง ก็สิ่งว่าได้ไปหาเลยเดี๋ยวนี้ คายากกับธุรกิจ <laughs> เปิดธุรกิจใหม่ ยากหลาย เลยบ่ได้ไปเก็บเห็ด มีแต่แม่บ้านเพิ่นไปเก็บ พอได้กิน พอได้กิน หลายอยู่ มื้อนี้ สวนเฒ่าซิ่งก็บ่ ได้ไป อ่า เฒ่าซิ่ง ก็คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นคนดังคือเก่า เออเออ เป็นคนดังคือเก่า ดัง บักแดงพื้อลือเลยบาด <laughs> บ่ม่วมเป็นคนดังพี่น้อง บ่ม่วมเป็นคนดัง นี่ล่ะ วิถีชีวิตของ คนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ฮอดหน้า แนวกินกับหน้าฝนนี่ก็บ่อึดบ่อยาก สาวหล้าก็วาดรูป ผู้แม่ก็ล้าง ถ้วย เฒ่าซิ่งก็เป็นผู้บรรยาย เอาละสำหรับคลิปนี้เฮาก็ ฝากพี่ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้เฒ่าซิ่งกดติดตามกด กระดิ่งกดติดตามให้เฒ่าซิ่งเนาะ ซุมื้อนี้ยากหลายบ่ค่อยได้ ลงคลิปบ่ได้ส่งงาน ติดแดงไปหมดแล้วพี่น้อง งานบ่ได้ส่ง สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ